สวัสดี สวัสดีชมรมคนชอบ Demon Slayer ดาบพิฆาตอสูรอยู่กับผมไก่เอกเอกเอกเราจะมาพูดถึงตัวละครใหม่ที่กำลังจะเข้ามาให้ได้จับจองอย่างอาคาสะฮาชิระลูกรักของใครหลายๆคน ที่กำลังจะมาจุติให้ได้จับจองพ่อหนุ่มทรงเช้งมันเสงจนท้อรักสาวทรงซ้อแม่น้องออนิว
มันเซ็งจนท้อรักสาวทรงซ้อแม่น้องออนิว
ตัว meta สาย speed เปิดก่อนได้ปูดดูคอสเพลย์ทรงผมสองสีข้างขวาถือดาบใส่สนับมือสองข้างสไตล์ figure punk rock art ซึ่งบอกกับเพื่อนๆทุกๆคนให้ประจักษ์ท้องกังวานดังกึกก้องไปถึงยุทธภพครบสลึงได้เลยว่าทั้งสายทรง A สายเติมสายทรงซ้อรวมไปถึงสายฟรีได้กันทั่วหน้าทุกคนแน่นอนหนึ่งตัวโดยการเข้า login เข้าสู่ระบบของขวัญและถ้าเพื่อนๆอยากได้เอามาอัพดาวเพิ่มเป็นดาวแดงล่ะก็มีมีเหมือนกันกิจกรรมที่พลาดไม่ได้สำหรับสายเติม ruby ซองจดหมายสีฟ้าสามารถเปิดหนึ่งซองสีฟ้าหรือเปิดรวบไปเลยทีเดียวสิบซองสีฟ้าเพื่อนๆจะได้สุ่มหาอาคาสะฮาชิระมาอัพขั้นดาวเป็นดาวแดงได้อีกด้วยและสำหรับลูกรักอาคาสะฮาชิระเพื่อนๆสายฟรีล่ะสายฟรีจะมีได้ไงก็มีเช่นเดียวกันนะจะมีให้เปิดในการเรียกนักดาบซึ่งการเปิดนั้นจะใช้ซองจดหมายสีส้มหนึ่งซองหรือสิบซองก็ได้การรับสมัครนั้นเจ็ดสิบเก้าครั้งเพื่อรับการันตีฮีโร่แน่นอนที่คุณต้องการดีต่อใจทั้งสายเติม วี ไอ พี และสายฟรีแลนซ์กันเลยเอาล่ะเราจะมาทำการเปรียบเทียบหนึ่งดาวแดงเลเวลสองร้อยห้าสิบทำการเปรียบเทียบ stat ลูกรักอย่างมูจิอิโร่พลังจู่โจมและ speed เยอะกว่ามูจิอิโร่อีกนะเนี่ยของอาคาสะฮาชิระที่ stat ของมูจิอิโร่ถ้าเทียบเท่ากับหนึ่งดาวแดงเลเวลสองร้อยห้าสิบพลังจู่โจมของมูจิอิโร่นั้นอยู่ที่ค่าพลัง damage เจ็ดสิบห้าจุดห้าสิบ เค แต่พลังของอาคาสะฮาชิระพลังจู่โจมอยู่ที่ค่าพลัง damage แปดสิบแปดจุดสี่หก เค นั้นตัดเศษออกไปเลยมูจิอิโร่นั้น damage จะน้อยกว่าอาคาสะของฮาชิระเท่ากับสิบสามของพลัง damage เลยทีเดียว และ speed ของมูจิโร่นั้นอยู่ที่ค่าพลัง run อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ แต่ speed ของอาคาสะฮาชิระนั้นอยู่ที่ค่า run หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า พลังของมูจิอิโร่ speed นั้นจะน้อยกว่าของอาคาสะฮาชิระเท่ากับหนึ่งร้อยสิบห้าหน่วยเลยทีเดียว เฮ้ย ตัวอวยลูกรักมูจิอิโร่โดนแซงแสกหน้ากลางมอเตอร์เวย์เลยก็ว่าได้เจ็บใจดังไฟสุมสวง เฮ้ย เรามาดูกับ skill แรกกันก่อนเลยเป็น skill ultimate ลมหายใจเปลวไฟประเภทการทำลายล้าง สร้างความเสียหาย สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Attack แบ่งเท่าๆกันระหว่างศัตรูสามตัวที่มีพลังสูงสุดบวกกับความเสียหาย สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Attack ตามค่าพลังงานแต่ละจุดที่เป้าหมายมี และมีโอกาส หก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้เป้าหมายนั้นมึนงง สอง turn จากนั้นสร้างเครื่องหมายไฟมรณะสำหรับทั้งทีมเป็นเวลา สาม turn เครื่องหมายไฟมรณะนั้นเมื่อครอบครองเครื่องหมายโจมตีเป้าหมายที่ติดสถานะมึนงง ความเสียหายที่จะสร้างเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ซ้อนทับกัน ไม่รวมความเสียหายเมื่อสิ้นสุด turn และความเสียหายโดยตรงนั้น ก็คือ skill ultimate นี้จะมีการโจมตีศัตรูแบบสุ่ม สาม ตัว บวกกับความเสียหายอีก สิบเปอร์และ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นจะทำให้ติด debuff มึนงง สอง turn แถม แถมยังทำ debuff ไฟมรณะให้ทั้งทีมเป็นเวลา สาม turn อีกด้วย เมื่อติด debuff มึนงงนะ ก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว skill ที่ สอง การพัฒนาเทคนิค เป็นการเพิ่มการโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และความเร็ว ห้าสิบ และการเจาะเกราะเพิ่ม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย ถ้าเทียบเท่ากับอาคาสะ หนึ่ง ดาวแดง จะเน้นไปทางสาย balance เอช พี skill ติดตัวของเขานั้นจะให้เป็นเพิ่ม เอช พี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ควบคุมภูมิคุ้มกัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และบล็อก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่อาคาสะฮาชิระนั้นเน้นไปทาง damage มากเป็นส่วนใหญ่ skill ที่ สาม skill โจมตีจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ การโจมตีปกติโจมตีศัตรูด้วยพลังงานสูงสุด สร้างความเสียหาย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Attack บวกกับความเสียหาย สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Attack ตามค่าพลังงานแต่ละจุดที่เป้าหมายมี และมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้เป้าหมายนั้นมึนงงเป็นเวลา สอง turn เฮ้ย ถ้าอาคาสะฮาชิระเข้ากับ comp สาย stun อย่างเช่น เซนิสึรม อาเจดากิเลือดปีศาจ กิวทาโร่ปีศาจ โอบาไนงูขาวน้ำ คุณลุงซาคอนจิหน้ากากแดงน้ำ จะเป็น comp combo สาย stun ที่เป็นการหยุด turn ศัตรูพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้เลย skill ที่ สี่ passive ติดตัวธรรมชาติอันไม่สิ้นสุด เมื่อสิ้นสุดแต่ละ turn สำหรับศัตรูที่มึนงงแต่ละคนจะได้รับความเร็ว ห้าสิบ หน่วยเป็นเวลา สาม turn และฟื้นฟูพลังงานตัวเองอีก สามสิบห้า หน่วย เฮ้ย ถ้าลองคำนวณได้คณิตคิดเร็วดู ถ้าฝ่ายศัตรูที่เป็นอสูรข้างขึ้นโดนโจมตีและติดสถานะมึนงงทั้งหมด สาม ตัว และ หนึ่ง ตัวเท่ากับ ห้าสิบ หน่วย นั้นอาคาสะฮาชิระจะได้รับ buff ความเร็ว speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย และยังมีการเพิ่มการฟื้นฟูพลังงานอีกด้วย เป็น passive ที่เปิดก่อนได้ปูดจริงๆกับอาคาสะฮาชิระไฟ เอาละเอาละถึงข้อมูลนี้แล้วผมจะขอคนละไลค์คนละแชร์ และกด subscribe กดกระดิ่งติ๊กตอกติ๊กตอกเพื่อไม่ให้พลาดสิ่งดีๆที่จะมานำเสนอ <laughs> และนำสำหรับเพื่อนๆที่สอบถามเข้ามากันว่าตัวละครเกียวเมกับเซนามิหายังไงครับผมมือใหม่ยังไม่รู้เลยว่าตัวละครพวกเกียวเมกับเซนามิหาได้อย่างไร จุดนี้ผมมีคำตอบให้นี่เลยเห็นไหมนี่เซนามิเขียวตัวเป็นๆ เอส เอส อาร์ หนึ่ง ดาวแดง เลเวล สองร้อยห้าสิบ ค่าพลัง ห้าร้อยสิบสามจุดห้าเอ็ด เค อื้อหื เลื่อนดูถัดไปนี่กับอสูรข้างขึ้นลำดับที่สี่ฮันเทนงูค่าพลังอยู่ที่ ห้าหกสามจุดเจ็ดศูนย์ เค ก็เป็นตัว meta ที่เขากำลังเล่นอยู่ในณปัจจุบันนี้อสูรข้างขึ้นลำดับที่หกอาเจดาคิเลือดปีศาจก็ติด meta ปัจจุบันนี้เช่นเดียวกันเลื่อนลงมาดูด้านล่างกับนี่เลยกิลเมมีไหมนี่มีแน่นอนนะ เอส เอส อาร์ กิลเมระดับค่าพลังอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดหนึ่งสอง เค เฮ้ยทีนี้เพื่อนๆก็จะหายเข้าข้องใจกันแล้วนะครับว่าเสาหลักอย่างเซนามิเขียวกับเกียวเมน้ำหาได้แต่ตอนนี้ยังไม่เข้า patch ต้องรอการอัปเดตนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตเกม Demon Legend กดติดตามกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดสิ่งดีๆที่จะมานำเสนอและสำหรับใครที่ต้องการฮิวหมู่ผมก็มีตัวเลือกแนะนำเช่นเดียวกันกับรุยหนึ่งในอสูรสิบสองจันทราข้างแรมที่ห้าซึ่งจะรักษาพันธมิตรทั้งหมดด้วยค่าพลังของ Attack ด้วยการเปรียบเทียบกับเสาหลักอย่างชิโนบุสายฮิวก็ใช้ได้เช่นเดียวกันเลยทีเดียวเอาละเอาละขอสักสคริปต์ก่อนจะจากกันไปชอบคลิปนี้เกมนี้ก็ขอคนละไลค์คนละแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ๊กตอกติ๊กตอกเพื่อไม่ให้พลาดการนำเสนอโดยไก่เอกเอกเอกน้องๆเพื่อนๆแก๊งน้ำไม่อาบก็ทำกิจวัตรประจำวันอาบน้ำและแปรงฟันก่อนเข้านอนและพบกันใหม่ Thank you for watching.